ลายกุดั่นก้านแย่งใบเทศ วัดย่านอ่างทอง นับเป็นผ้าลายอย่างงดงามอีกผืนหนึ่ง ซึ่งใช้ห่อคัมภีร์เก็บรักษาไว้ที่วัดย่านอ่างทอง เมื่อได้ผืนผ้ามาแล้ว ก็มีการนำลวดลายมาวิเคราะห์ ซึ่งลวดลายเป็นผืนผ้า อาจจะเป็นผ้าปูลาด ผ้าห่ม หรือใช้นุ่งก็ได้ ลวดลายจากผืนผ้าเดิมนั้น มีเฉพาะท้องผ้าสังเวียน ขนาบและหน้ากระดาน เรียกว่าครบชุด จึงได้นำส่วนเดิมที่มีอยู่เป็นตัวกำหนดในการสร้างสรรค์ใหม่ เพื่อให้เป็นผ้าสำหรับนุ่งโจงนุ่งจีบ โดยการนำลวดลายบางส่วนของโบราณมาต่อลายขึ้นใหม่ กลายเป็นลายกรวยเชิงขึ้นมาอีก3ชั้น ส่วนลายสังเวียนขนาบได้นำของเดิมมาประกอบเพื่อต่อปลายลาย กำหนดกฎเกณฑ์สำหรับการวางลวดลายผ้าแบบผ้านุ่งโจงนุ่งจีบ ได้ใช้กฎเกณฑ์อย่างสมัยของอยุธยาเป็นหลัก ส่วนที่เขียนขึ้นมาใหม่ก็เป็นกรวยเชิง และหน้ากระดาน ปลายสังเวียน ปลายหอก เมื่อนำลวดลายที่เขียนใหม่มาประกอบเข้ากับตัวผืนผ้าเดิม ก็ลงตัวอย่างพอดี กรวยเชิงนั้นได้ออกแบบเป็นทรงเถาเลื้อยแผ่ขยายขึ้นไปด้านบน มีลายพุ่มข้าวบิณฑ์และลายวงกลมแบบฝาบาทคั่นเป็นระยะ เส้นลวดเขียนใหม่เช่นกัน ส่วนโครงสีก็ใช้โครงสีเดิมของผืนผ้า มีสีแดง เขม่าดำ ดำ เขียว และเหลืองตุ่นเป็นหลัก แต่โดยมากออกไปทางสีแดง